สวัสดีครับ ผมแก้ว SiamEnzo AutoCar รถมือสองคัดสภาพคุณภาพเกรด A Suzuki Ertiga หนึ่งจุดห้า GX ตัวท็อปสีดำปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยมากแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน พิเศษสุดดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นทางร้านยังมีรับประกันหลังการขายให้อีก สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ก็อะไรอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายการให้ลูกค้าด้วยนะครับโปรโมชั่นฟรีบริการฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก หนึ่ง ปี เรามีการตรวจรถจากทีมงานของวันทูคาให้ด้วย รถของเราได้คุณภาพเกรด A ลูกค้าก็มั่นใจในสินค้าของเราได้ เริ่มจากภายนอกกันก่อนนะครับ Suzuki Ertiga รุ่น หนึ่งจุดห้า GX รุ่นนี้เป็นรุ่นโฉมใหม่แล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมาด้วยหน้ากระจังลายใหม่นะครับ แล้วก็ไฟหน้าที่เป็นรุ่นใหม่แล้ว พร้อมทั้งมีไฟตัดหมอกมาให้ในตัวเลย รวมไปถึงสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังรอบคัน มาในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จะมีเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด มาให้เลยนะครับ รวมไปถึงมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาพร้อมนะครับสำหรับด้านหลังนะครับก็ในตัวรถเองก็จะมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ รวมไปถึงไฟท้ายเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ให้ด้วยนะครับสองจุดนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้เวลาลูกค้าถอยก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนให้นะครับผม ส่วนภายในรถนั้นเนี่ยก็กว้างขวางบรรทุกสัมภาระได้เยอะนะครับ เบาะเนี่ยมีถึง สาม แถว เดี๋ยวลองเปิดท้ายให้ดูก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูท้ายก่อนนะครับว่ากว้างขนาดไหนสำหรับเบาะแถวที่สามนะครับตัวด้านหลังเนี่ยก็สามารถพับเรียบได้นะครับเผื่อเอาไว้สัมภาระนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ใช้ผู้โดยสารแถวที่สามนั่งเนี่ยก็สามารถพับแล้วไว้ของได้นะครับ ครับส่วนรถคันนี้เป็นรถครอบครัวภายในจะกว้างขวางสะดวกสบายขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับรถรุ่นนี้เนี่ยก็จะตกแต่งด้วยนะครับคอนโซลลายไม้นะครับเรียบหรูรวมไปถึงบุข้างเนี่ยของรถเนี่ยก็จะเป็นเบาะสีแดงนะครับภายในก็จะตกแต่งด้วยเบาะสีแดงทั้งคันนะครับกระจกเนี่ยก็กระจกพับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยครับมาในส่วนของด้านในรถกันบ้างนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction นะครับสามารถปรับได้ที่มือเราเลยตรงพวงมาลัยนี้เลยนะครับรวมไปถึงมีระบบบลูทูธต่อโทรศัพท์ให้ลูกค้าช่วยอำนวยความสะดวกให้เรียบร้อยเลยสำหรับรถคันนี้เนี่ยเลขไมล์น้อยมากนะครับเพียงแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะใช้น้อยมากครับสำหรับลูกค้าที่ชอบรถไมล์น้อยๆนะครับสภาพดีๆนะครับโหคันนี้นี่ก็เป็นรถที่ใช้ได้เลยนะครับเลขไมล์ไม่เยอะรวมไปถึงมีจอดูหนังฟังเพลงนะครับติดมาให้เลยจากโรงงาน รวมไปถึงตัวต่อไฟรถนะครับแล้วก็มี ยู เอส บี ช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ให้เรียบร้อยเลยกุญแจก็จะมีสองดอกแบบนี้เลยนะครับเป็นระบบ Push Start นะครับลูกค้าไม่ต้องไขกุญแจแล้วนะครับมาในถึงของส่วนระบบปรับอากาศนะครับแอร์เนี่ยจะมีทั้งด้านหน้าและตรงกลางคอนโซลนะครับให้ลูกค้าที่นั่งด้านหลังเนี่ยเย็นแน่นอนครับไม่ต้องกังวลนะครับในส่วนของตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย รวมไปถึงชุดพรมปูพื้นนะครับก็ทางเราก็ได้เตรียมแถมให้ลูกค้าเป็นชุดแต่งพิเศษใส่หรูหราสีเข้ากับตัวเบาะเลยนะครับสำหรับมาในส่วนของเบาะแถวกลางบ้างนะครับเบาะแถวกลางก็กว้างขวางนั่งสบาย จะรวมไปถึงในส่วนของระบบปรับอากาศเนี่ยก็จะสามารถปรับได้ที่ผู้โดยสารด้านหลังแถวกลางเลยนะครับสามารถปรับแอร์เอา แรงเอาเบาเย็นแน่นอนครับไม่ต้องกังวลนอกจากรถจะสวยแล้วนะครับเราเนี่ยจะมีการรับประกันการตรวจรถนะครับจากทีมงานของเว็บไซต์วันทูคาให้ด้วยนะครับสำหรับรถของเราเนี่ยตรวจได้คุณภาพเกรด A นะครับลูกค้าก็มั่นใจในสินค้าของเราได้นะครับว่ารถเราเนี่ยดีแน่นอน มีทีมงานตรวจสอบให้ แล้วก็ไฟล์ตัวนี้เนี่ยก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้ไฟล์ตัวนี้ไปดูนะครับก็จะมีรายการตรวจเกือบทุกจุดเลยของรถนะครับก็สามารถขอมาจากทีมงานของเราได้เดี๋ยวทีมงานเราจะส่งให้นะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้จะมีเบาะถึงสามแถวนะครับส่วนแถวสุดท้ายนั้นจะกว้างขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมกันครับครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแถวเบาะแถวที่สามนะครับสำหรับลูกค้าที่มีสมาชิกเยอะหน่อยเนี่ยก็ข้างหลังด้านหลังเนี่ยก็นั่งได้อีกสองท่านนะครับนั่งสบายๆส่วนรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวพาไปสรุปกันที่หน้ารถเลยนะครับผมดูรถกันมาแล้วนะครับสำหรับ Suzuki Ertiga รุ่น หนึ่งจุดห้า GX คันนี้นำเสนอเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้พิเศษสุดดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางร้านยังมีรับประกันหลังการขายให้อีก สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับแล้วก็อะไรอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายการให้ลูกค้าด้วยนะครับรวมไปถึงมีโปรโมชั่นฟรีบริการฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับติดต่อพวกเรามาได้ทางช่องทางที่บอกไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวให้น้องลงข้อมูลไว้ให้พวกเราตั้งอยู่กันที่ศูนย์รถยนต์ พี เจ Car นะครับถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ